ตั้งแต่จำความได้หากไม่นับตะพาบในสวนสัตว์ ผมเคยเห็นตะพาบแค่ในวัดกับในสมัยเรียนประถมซึ่งบ่อน้ำก็เป็นบ่อน้ำในวัด นี่แสดงเห็นว่าตะพาบเป็นสัตว์ที่พบเจอได้ยาก เพราะพวกมันส่วนใหญ่อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ บางชนิดถึงขนาดไม่มีแล้วในธรรมชาติ แถมตะพาบพวกนี้ยังใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ใต้น้ำ จึงไม่แปลกหากหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นตะพาบตัวเป็นๆเลย และนี่คือเรื่องราวของตะพาบทั้งหกชนิดที่ถือว่าเป็นสัตว์ท้องถิ่นของไทยว่าแล้วก็เริ่มกันเลย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังเลี้ยงไม้น้ำปลาสวยงามทั้งที่กำลังประสบปัญหาในการเลี้ยงหรือกำลังจะตั้งตู้ ผมมีของดีมาแนะนำ มันคือสินค้าของ WIZARD แบรนด์ไทยประสิทธิภาพสูง มีตั้งแต่แบตรองพื้นปุ๋ยรองพื้น จุลินทรีย์และตัวจับตะกอนบ่อปลาคาร์ฟเข้าไปเลือกชมสินค้าได้ที่ Aqua Modern ตามลิงก์ด้านล่างหรือ คิว อาร์ Code ได้เลย ตะพาบกับเต่าต่างกันอย่างไร วิธีมองสัตว์ตัวนี้เป็นตะพาบหรือเต่าแบบง่ายๆก็คือ เต่าจะมีกระดองแข็งแล้วก็นูนๆ ตะพาบจะมีกระดองที่นิ่มและแบน มันเป็นลักษณะทางกายภาพที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า โดยที่ไม่ต้องไปจับดูเลยด้วยซ้ำ แต่จริงๆแล้วกระดองของตะพาบมันก็ไม่ได้นิ่มไปซะทีเดียว มันจะเป็นหนังที่ค่อนข้างแข็งโดยเฉพาะส่วนกลาง และมันจะไปนิ่มตรงขอบกระดองที่เรียกว่าเชิง และแน่นอนว่าตะพาบตัวจะแบนกว่าเต่ามาก เพียงเท่านี้เราก็ตัดสินใจได้แล้วว่าสัตว์เลื้อยคลานที่เรามองอยู่เป็นตะพาบหรือเต่า หากมองให้ลึกลงไปอีก ตะพาบชอบอยู่ในน้ำมากกว่าเต่า และแม้ตะพาบจะหายใจด้วยปอด แต่มันก็สามารถกบดานอยู่ใต้น้ำได้เป็นเวลานาน และมันจะขึ้นจากน้ำเมื่อจำเป็นเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ตะพาบจึงสังเกตเห็นได้ยากกว่าเต่ามาก แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ถูกจับได้โดยมนุษย์อยู่ดี ในเรื่องการวางไข่ของตะพาบจะคล้ายๆกับเต่าทะเล มันจะขึ้นมาริมตลิ่งที่เป็นพื้นทราย จากนั้นจะขุดหลุมและหลังจากวางไข่ก็จะกบทรายก่อนจะลงไปอยู่ในน้ำตามเดิม ทั้งนี้ตะพาบส่วนใหญ่เป็นสัตว์กินเนื้อมากกว่ากินพืช มันจึงมีนิสัยค่อนข้างดุร้ายกว่าเต่า จึงควรระวังเอาไว้บ้าง ต่อไปมาดูชนิดของตะพาบน้ำที่พบได้ในประเทศไทยชนิดที่หนึ่ง ตะพาบไทย ตะพาบไทยหรือตะพาบสวนหรือตะพาบน้ำ มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า อามิดาคาติลาจิเนีย จัดเป็นตะพาบที่พบได้บ่อยที่สุดในประเทศไทย พบได้ทั่วไปในทุกภาคของไทย ทั้งในแม่น้ำลำคลองหรือในท้องร่องสวน แต่ในตอนนี้ก็ไม่ง่ายที่จะพบตะพาบชนิดนี้ในธรรมชาติ ตะพาบไทยเป็นตะพาบชนิดเดียวในสกุลอามิดาที่ยังดำรงเผ่าพันธุ์จนถึงปัจจุบัน มีกระดองสีเขียว ใต้ท้องมีสีขาว ขนาดกระดองเมื่อโตเต็มที่จะยาวประมาณ เจ็ดสิบห้าเซนติเมตร หนักประมาณ สามสิบห้า กิโลกรัม ในตะพาบตัวเล็กกระดองจะมีสีเทาเข้มหรือเกือบดำ และมีจุดสีเหลืองเล็กๆประปรายทั่วกระดอง และบนกระดองยังมีลายคล้ายดาว สี่ถึงห้า แห่ง ทั้งนี้ตะพาบไทยถูกเลี้ยงเป็นสัตว์เศรษฐกิจ นิยมกินโดยคนจีน แต่การเลี้ยงตะพาบไทยยังให้ผลผลิตที่ไม่ค่อยดี ยังสู้ตะพาบไต้หวันไม่ได้ เนื่องจากโตช้ากว่า นอกจากนี้ยังถูกนำไปเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงอีกด้วย ชนิดที่สอง ตะพาบม่านลายไทย ตะพาบม่านลายไทยถือเป็นตะพาบที่พิเศษมากถึงมากที่สุด เนื่องจากเป็นตะพาบที่หายากมากๆ และยังมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยตะพาบชนิดนี้เมื่อโตเต็มวัยจะยาวได้ถึง หนึ่งจุดห้า เมตร และหนัก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม แต่บางแหล่งข้อมูลบอกว่าหนักได้ถึง สองร้อย กิโลกรัม ตัวผู้จะเล็กกว่าตัวเมียมาก อาจจะเล็กกว่าครึ่งเลยทีเดียว ตะพาบม่านลายไทยมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าชิตราชิตรา ซึ่งในสกุลของตะพาบม่านลายจะมีอยู่ สาม ชนิดคือตะพาบม่านลายไทย ตะพาบม่านลายอินเดีย และตะพาบม่านลายพม่า โดยตะพาบม่านลายไทยถือว่าใหญ่ที่สุดในสกุลนี้ ลักษณะโดยทั่วไปของตะพาบม่านลายไทยคือตัวใหญ่มาก หัวเล็กและคอยาว ในตอนที่ตัวยังเล็กจะมีแถบสีเหลืองปนน้ำตาลบนส่วนหัวและกระดองอย่างชัดเจน โดยสีอาจเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอมม่วง ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม บนกระดองลายแถบจะพาดผ่านส่วนหัวยาวต่อเนื่องมาบนกระดอง ส่วนท้องจะมีสีขาวหรือสีขาวอมชมพู ตะพาบม่านลายไทยมีถิ่นกำเนิดในแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรี แม่น้ำแม่กลองจังหวัดราชบุรี และแม่น้ำปิงในเขตภาคเหนือของประเทศไทยเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าพบที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาในภาคกลาง และอาจพบชนิดย่อยในประเทศอื่น สถานภาพปัจจุบันของตะพาบชนิดนี้ในธรรมชาติถือว่าแย่เอามากๆ เนื่องจากไม่มีรายงานการพบเห็นมานานมากๆ จนเชื่อว่าอาจสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติ จนเมื่อปีพศสองห้าสี่ห้า ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดกาญจนบุรี ก็สามารถเพาะขยายพันธุ์ตะพาบม่านลายไทยในที่เลี้ยงได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในโลก จนในปีพศสองห้าห้าสาม แม่พันธุ์ตะพาบม่านลายไทยได้วางไข่มากถึง สามร้อยห้า ฟอง ซึ่งนับว่ามากที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยไข่ชุดนั้นฟักเป็นตัวได้ทั้งหมด เก้าสิบสอง ตัว ซึ่งกรมประมงตั้งเป้าหมายว่าจะเพาะขยายพันธุ์ให้ได้มากขึ้น เพื่อจะได้ปล่อยลูกตะพาบกลับคืนสู่ธรรมชาติชนิดที่สาม ตะพาบม่านลายพม่า ตะพาบม่านลายพม่ามีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าชิตราวานดากิ เป็นชนิดที่เพิ่งได้รับการอนุกรมวิธานเมื่อปีพศสองห้าสี่หก มีลักษณะคล้ายกับตะพาบม่านลายชนิดอื่นๆ แต่มีลวดลายที่กระดองที่เป็นระเบียบกว่า มีลายเป็นบ้างๆ และมีสีที่อ่อนกว่า โดยกระดองมักจะเป็นสีเขียว อีกทั้งขนาดเมื่อโตเต็มที่ก็จะมีขนาดเล็กกว่าด้วย ตามข้อมูลระบุว่ามักพบตะพาบม่านลายพม่าตามแหล่งน้ำจืดตามชายแดนที่ติดกับประเทศไทย อย่างเช่นในแม่น้ำสารวิน และถือเป็นตะพาบที่เสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติ แต่ยังโชคดีเล็กน้อยที่สามารถเพาะขยายพันธุ์ได้ในที่เลี้ยง แม้จะไม่ง่ายก็ตามชนิดที่สี่ ตะพาบหัวกบ ตะพาบหัวกบมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า เพโลเคลิสทันโตริ จัดเป็นตะพาบขนาดใหญ่ที่มีกระดองยาวได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร นับว่าใหญ่ที่สุดในสกุลตะพาบหัวกบที่มีอยู่ทั้งหมด สาม ชนิด และอีก สอง ชนิดที่ยังไม่ได้รับการอธิบายอย่างชัดเจน ตะพาบหัวกบเป็นตะพาบที่มีลำตัวด้านบนสีน้ำตาลเขียว ด้านล่างมีสีอ่อนตามีขนาดเล็ก หัวมีลักษณะเล็กสั้นคล้ายกับกบหรืออึ่งอ่าง อันเป็นที่มาของชื่อ ตะพาบชนิดนี้อยู่ใต้น้ำได้นานมาก ตามรายงานระบุว่าจะโผล่ส่วนจมูกขึ้นมาหายใจเพียงวันละ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้น ในประเทศไทยพบได้ในแม่น้ำสายใหญ่ โดยเฉพาะในแม่น้ำโขงแถบภาคอีสาน ปัจจุบันเป็นตะพาบที่หายากมาก และถือเป็นตะพาบที่เสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์ ชนิดที่ห้า ตะพาบหับพม่า ตะพาบหับพม่ามีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Lissemys scutata โดยตะพาบในสกุลนี้มีทั้งหมดสามชนิดคือ ตะพาบหับศรีลังกา ตะพาบหับอินเดีย และตะพาบหับพม่า ที่พบได้ในประเทศไทย ตะพาบหับพม่ามีรูปร่างกลม กระดองโค้งนูนสูงกว่าตะพาบน้ำชนิดอื่น ลักษณะพิเศษของตะพาบหับคือ ท้องมีแผ่นหนังปิดขาทั้งสี่ขา ซึ่งสามารถพับปิดได้สนิทเหมือนกับเต่าหับ ลักษณะตรงนี้นับว่าแตกต่างจากตะพาบชนิดอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีกระดองสีเทาหรือสีชมพู ใต้ท้องมีสีขาว เมื่อยังเล็กอยู่ กระดองจะมีจุดสีเหลืองกระจายอยู่ทั่ว และกระดองก็มีสีเข้ม ตะพาบชนิดนี้พบได้เฉพาะในลุ่มน้ำสารวิน จัดเป็นตะพาบขนาดเล็กที่สุดที่สามารถพบได้ในธรรมชาติประเทศไทย ตามข้อมูลระบุว่าเมื่อโตเต็มที่จะใหญ่ได้ประมาณฝ่ามือ สถานะในปัจจุบันถือว่าน่าเป็นห่วง เนื่องจากถูกจับไปเป็นสัตว์เลี้ยง ปัจจุบันกรมประมงพยายามศึกษาเพื่อเพาะขยายพันธุ์ชนิดที่หก ตะพาบแก้มแดง ตะพาบแก้มแดงมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าโดกาเนียซาเพนา จัดเป็นตะพาบขนาดเล็กอันดับสองที่พบได้ในประเทศไทย ซึ่งจะยาวได้ประมาณ สามสิบ เซนติเมตร นอกจากนี้ตะพาบแก้มแดงยังเป็นตะพาบเพียงชนิดเดียวที่อยู่ในสกุลโดกาเนีย ตะพาบแก้มแดงจะมีกระดองสีเทาเข้ม มีจุดสีดำกระจายอยู่ทั่วไป หัวมีสีเทานวล มีรอยเส้นสีดำตลอดตามแนวกระดูกสันหลังจนถึงส่วนท้ายกระดอง นอกจากนี้ยังมีสีแดงที่แก้มและข้างคอ เมื่อยังเล็กจะมีจุดสีดำคล้ายกับดวงตากระจายอยู่ทั่วกระดอง มีรายงานว่าตะพาบที่พบในจังหวัดตากและจังหวัดกาญจนบุรีจะมีสีเข้มกว่าและไม่มีสีแดงที่แก้ม ในประเทศไทยพบตะพาบแก้มแดงได้ที่จังหวัดตาก จังหวัดกาญจนบุรี และจะพบได้มากทางภาคใต้แถบจังหวัดชุมพรและจังหวัดนครศรีธรรมราช ชอบอยู่ในห้วยหนองคลองบึงทั่วไปและชุกชุมเป็นพิเศษตามลำธารบนภูเขาและนอกจากตะพาบหกชนิดที่พบได้ในประเทศไทย ยังมีตะพาบบางชนิดที่ไม่ใช่ตะพาบพื้นเมืองของไทย นั่นก็คือตะพาบไต้หวัน ซึ่งถูกนำเข้ามาในฐานะสัตว์เศรษฐกิจและสัตว์เลี้ยงสวยงาม จนในปัจจุบันได้แพร่ขยายลงไปในแหล่งน้ำของประเทศไทย จนคิดว่าเป็นสัตว์น้ำประจำถิ่นไปแล้ว เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องหกตะพาบน้ำท้องถิ่นไทยที่ชีวิตนี้คุณอาจไม่เคยเห็นเลย สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์กันได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย